เทียบกันให้เห็นชัดๆ เปิด 13 คู่พระนางซีรีส์ดัง เวอร์ชันเกาหลีและเวอร์ชันไทย สวยหล่อคนละสไตล์ แต่จะมีใครกันบ้างและปังขนาดไหนมารับชมกันเลยค่ะ 1. Boys Over Flowers ซีรีส์ F4 สุดโด่งดังที่ทำมาแล้วหลายเวอร์ชันหนึ่งในนั้นคือเวอร์ชันเกาหลีที่มีนักแสดงนำคือ คูฮเยซอน ลีมินโฮ คิมฮยอนจุง คิมบอม และคิมจุน ในขณะที่เวอร์ชันไทยมีชื่อว่าหัวใจรักสี่ดวงดาว Boys Over Flowers ที่ก็ได้นักแสดงนำเป็นไบร์ทวชิรวิทย์ วินเมธวิน ดิวจีรวัฒน์ นานิฮิรันกิจ และได้น้องใหม่อย่างตูต้นตะวันมาเป็นนางเอกนั่นเอง 2. Who Are You School 2015 ซีรีส์รักใสๆของวัยรุ่นที่ได้นำจูฮยอก คิมโซฮยอน และยุกซองแจมารับบทนำ ในขณะที่เวอร์ชันไทยมีชื่อว่า Who Are You เธอคนนั้นคือฉันอีกคน ได้คริสพีรวัตรน้ำตาลทิพนารี และเคเรอร์สิทธิชัย มาเป็นตัวหลักในเรื่องนี้นั่นเองค่ะ 3. Coffee Prince ซีรีส์เกาหลีรุ่นบุกเบิกที่เข้ามาดังในเมืองไทย โดยมีนักแสดงนำคือกงยู ยุนอึนฮเย จนผ่านไป 5 ปีก็ได้มีเวอร์ชันไทยออกมาในชื่อวุ่นรักเจ้าชายกาแฟ โดยได้สองพระนางเป็นแม็กวีระดล และแม็กซินอินทพรมารับบทนำในเวอร์ชันนี้ค่ะ 4 W Two World Apart ถือเป็นซีรีส์เกาหลีแฟนตาซีโรแมนติกที่โด่งดังอย่างมากในปี 2016 โดยได้อีจงซอกและฮันฮโยจูมาแสดงนำ ในขณะที่เวอร์ชันไทยมีชื่อว่าเกมรักสลับมิติ ได้นางเอกสุดน่ารักอย่างออมสุชา และพระเอกสุดหล่ออย่างจีสุดที่รักมาประกบคู่กันนั่นเอง 5. Oh My Ghost สุดยอดซีรีส์ rom-com ปี 2015 โดยได้พักโบยองถ่ายทอดเคมีกับโจจองซอก ในขณะที่เวอร์ชั่นไทยอย่างเรื่อง OMG ผีป่วนชวนมารักในปี 2017 ก็ได้นักแสดงนำแถวหน้าอย่างเปอารักษ์หนูนาหนึ่งธิดา และยิปซีคิรติมาร่วมแสดงในเวอร์ชันนี้นั่นเองค่ะ 6. Let's Fight Ghost ซีรีส์แนวลึกลับ comedy ที่ได้นักร้องหนุ่มโอ๊กแทคยอน และนางเอกแถวหน้าอย่างคิมโซฮยอนมาเจอกัน ส่วนเวอร์ชันไทยก็ใช้ชื่อเรื่อง Let's Fight Ghost เหมือนกัน ซึ่งก็ได้ออกอากาศในปี 2020 โดยได้นักแสดงนำเป็นออน BNK48 และเซนสุภพงษ์นั่นเองค่ะ 7 Princess Hours ซีรีส์ยอดฮิตในช่วงปี 2007 นำแสดงโดย ยุนอึนฮเย จูจีฮุน คิมจองฮุน ซองจีฮโย มาแสดงนำในเวอร์ชั่นเกาหลี ส่วนเวอร์ชั่นไทยมีชื่อเรื่องว่ารักบุญบุญเจ้าหญิงจอมจุน สร้างในปี 2017 นำแสดงโดยแพตตี้อังสุมาริน เต๋าเศรษฐพงศ์ สเตฟานสายชน และเบเบ้ทันชนกค่ะ 8 Full House ซีรีส์สมัยวัยเยาว์ของใครหลายๆคนที่นำแสดงโดยนักร้องหนุ่มอย่างเรน และนางเอกสาวซองเฮเคียว ส่วนเวอร์ชั่นไทยมีชื่อว่าวุ่นนักรักเต็มบ้าน ได้ออมสุชาและไมค์พิรัตน์มาแสดงนำนั่นเองค่ะ 9 My Love from the Star ซีรีส์แฟนตาซีปี 2013 นำแสดงโดยคิมซูฮยอนและจอนจีฮยอน ส่วนเวอร์ชันไทยใช้ชื่อเรื่องว่าลิขิตรักข้ามดวงดาว ออกอากาศในปี 2019 ได้พระนางชื่อดังอย่างณเดชน์คุกิมิยะ และแม็กพิรณีมาประกบคู่กันนั่นเอง 10 Voice หนึ่งในซีรีส์เกาหลีขึ้นหิ้งประเภทสอบสวนที่หลายคนชื่นชอบ ที่นำแสดงโดยจางฮยอกและอีฮานา ในขณะที่เวอร์ชันไทยมีชื่อว่าสัมผัสเสียงมรณะ นำแสดงโดยแอนดริวเกรกสัน และแพนเค้กเขมมะนิดค่ะ 11 My ID is Gangnam Beauty ซีรีส์รักใสๆปี 2016 นำแสดงโดย อิมซูฮยาง ชาอึนอู ส่วนเวอร์ชันไทยมีชื่อว่า Beauty Newbie หัวใจไม่มีปลอม ซึ่งจะได้รับชมภายในปี 2023 นี้ ซึ่งนำแสดงโดยใบเฟิร์นพิมชนกและวินเมธาวินนั่นเอง 12 A World of Malice Cooper ซีรีส์รีเมคของเกาหลีที่เรตติ้งสูงอย่างมาก ที่นำแสดงโดยคิมฮีเอ พัคแฮจุน และฮันโซฮี ส่วนเวอร์ชันไทยมีชื่อว่าเกมรักทรยศ The Betrayal ที่ได้แอนทองประสม อนันดา และแพทริเซียกูลมาร่วมแสดงนำ ซึ่งก็จะได้รับชมภายในปีนี้เช่นเดียวกัน 13 Startup ซีรีส์เกาหลีวัยทำงานปี 2020 ที่มีซูจี นำจูฮยอก คิมซอนโฮ และคังฮานา มารับบทบาทนำในเรื่องนี้ ในขณะที่เวอร์ชันไทยอยู่ในช่วง fitting ตัวละคร โดยได้อัพภูมิพัฒน์ เบลเขมมิสรา เกษพล และก้อยอรัชพร มาร่วมแสดงนำ ส่วนชื่อเรื่องจะใช้ชื่อเดียวกันไหมนั้น ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ